สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี่นะครับ เป็นเหลี่ยมหลังเท้าล้วนครับ ระหว่างอาร์ทท่าเรือครับต่อ สามหนึ่ง ครับ วันนี้อาร์ทท่าเรือมาโหดครับ อือหือ เจอเหลี่ยมแข็งครับ เป็นเหลี่ยมหลังเท้าอย่างเดียวนะครับ ใช้หลังเท้าล้วนครับ สามารถขึ้นเตะได้ครับ ส่วนทางด้านสามคนนี้ก็เป็นเจ้าแซก สายสามครับ ดาวรุ่งของสายสามครับ เจ้าวินแล้วก็น้องบุ๊ทครับ เจ้านาวินน้อยนะครับ เสื้อสีส้มครับ อาเตะไปนาวินเปิดได้ครับ บุ๊ทยกมาเจ้าแซกเตะ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สองหมื่น บาทครับ ฝั่งเจ้าบ้านขึ้นนำสองต่อศูนย์ครับ แซกเสิร์ฟมาอาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยกขึ้นมายืนเสิร์ฟง่ายๆครับ แต้มศูนย์ต่อสองครับ อาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ อาร์เสิร์ฟหยอด โอ้โห นิดเดียวครับ ไม่ข้ามครับ แซกสายสามเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ขวามาอาร์ตเปิดสบายครับ เอาต้องข้ามง่ายๆครับ แซกยังเปิดได้ครับ ยกมานาวินน้อย
วันนี้มา
อืม
ชมกันที่สนามฟุตบอลหนองสองปีครับ ตอนนี้อาร์ทท่าเรือครับต่อ หนึ่งต่อสามนะครับ
ฝั่งเจ้าบ้านขึ้นนำสามต่อศูนย์ครับ
เท้าเท้าล้วนนะครับ ฝั่งของนายเฟรมนี่คือเจ้าบ้านนะครับเจ้าแซกเจ้าบูธแล้วก็นาวินน้อยฝั่ง
แซกเสิร์ฟมาลูกออกครับ
อาร์ทท่าเรือครับหรือว่าอาร์ตสวนเบญ
อาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ศูนย์ต่อสามครับ
อยู่ในช่วงต้นเกมครับ
อาเสิร์ฟหยอดไปนาวินเปิดได้ครับ
ตามอยู่ศูนย์ต่อ
ยกมาอย่างนี้เจ้าแซก หลังตีนเขี่ยเบาๆครับ เจ้านางเตะกี่แต้ม คู่นี้แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ โอ้แซกเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟหยอดมา
สามต่อศูนย์ครับเจ้าบ้าน อยู่
อาร์ตเปิดล้นครับ แซกเปิดแล้ว นาวินเขี่ยไม่โดนครับ
ตอนนี้ทีมงานสวนเบญ อาร์ทท่าเรือครับ
แต้มศูนย์ต่อสามครับ อาร์ตเสิร์ฟไป นาวินเปิดสวยครับ
ครับรับสองที
โอ้โห เจ้าแซกหยอดเบาๆครับ
ครับเจ้าแซค ตอนนี้ทีมงานสวนเบนครับมา ลุยสนามครับท่าเรือ
แซกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ขึ้นนำอยู่สาม
เสิร์ฟลงสวยงามครับ
ห้าสี่รอง ห้าสี่รองห้าสี่รอง
ตอนนี้ฝั่งชาวบ้านขึ้นนำสี่ต่อศูนย์ครับ
มาครับสี่ต่อศูนย์แซค
โอ้โห อาร์ตไม่ทันแล้วครับ งานหนักของเจ้าอาร์ตแล้วครับตอนนี้ครับ
ครับเจ้าบ้านนำห้าต่อศูนย์แซค
ห้าสี่รองห้าสี่รอง
ตอนนี้ทีมงานสวนเบนครับ
เอาอาร์ตยังเรียกราคาอยู่ครับ ปอนปอนโทษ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  เอาแล้วครับ เกิดอะไรขึ้นครับ แต้มเป็นรองศูนย์ต่อห้านะครับ แต่ยังเรียกราคาอยู่ครับ
แต้มเจ้า อาร์นี่ยัง
อาร์ตน่าจะออกเต็มแล้วครับ ตอนนี้ครับ เหมือนดึงราคาอยู่ครับ อาร์ตเสิร์ฟไปเจ้าบุตรเปิดได้ครับ นาวินยกมาเจ้าแซก กระโดดเวอร์เขี่ยหลังเท้าสวยงามครับ
ธรรมดาเหมือนกันครับฝั่งเจ้าบ้าน
แต้มห้าต่อศูนย์ครับ แซกเสิร์ฟมา อาร์ตเปิดสวยครับ นี่แหละครับ เอ้าเจ้า โอ้โห เจ้าบุตรเกี่ยวได้แต่ลูกล้นมาออกครับ
ตัวเองลงเตะไปเล่นครับ
อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟครับ ศูนย์ต่อห้า เสิร์ฟไปเจ้าบุตรเปิดสวย เจ้าบุตรยกเองครับ เจ้าแซกเตะมาโดนเกี่ยวครับ เอาละครับ อาร์ตต้องออกเต็มแล้วครับ นี่ครับ แหม นี่แหละครับท่าเฉพาะตัวของเจ้าอาร์ตท่าเรือครับ แต้มไล่มาเป็นหนึ่งต่อห้าครับ อาร์ตท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาร์ตเสิร์ฟหยอดไปเจ้าบุตรยังเปิดได้ครับ บุตรยก เจ้าแซกเตะไกลครับ เอาไม่ข้ามครับ แหมสมราคาครับ ไล่มาเป็นสองต่อห้าครับ อาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ต่อห้าครับขยับตามขึ้นมา
อาร์ตเสิร์ฟไป บูธเปิดสวยครับ ยกมาอย่างนี้ เอาเจ้าแซกยังเตะไม่ข้ามเหมือนเดิมครับ
ต้องบอกว่าบูธยกมาดีแล้วนะครับ
เห็นบ่ ห้าสาม
อาร์ตไล่มาเป็นสามต่อห้าครับ
มาเรื่อยๆครับ
อาร์ตท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟเข้ากลางไปนาวินแตกครับ โอ้โห ได้สี่เม็ดรวดครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
แต่ปล่อยแต้มไปถึง ห้าศูนย์ ครับ กว่าจะมีราคาครับ
แต้มไหล
เพราะว่าราคาต้นเกมนี้เจ้าอาร์ตเป็นต่อเยอะครับ
ขอบคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับ
สี่ต่อห้าครับ อาร์ตท่าเรือเสิร์ฟ
สวยจังเลย
นาวินเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ แต่ยังยกมาได้ครับ เจ้าแซกเตะดีครับ
เพิ่มน้ำหนักนะครับไม่อย่างนั้นนี่เจอ อาร์ตนี่เกี่ยวแน่นอนไม่เหลือแล้วนะครับ
เจ้าแซกเปลี่ยนมุมเสิร์ฟบ้างครับ แซกสายสามเสิร์ฟมาง่ายๆครับ อาร์ตโดดเปิดสวย ลากไปซันแบ็ก โอ้โห เล่นยากครับ เหลี่ยมหลังเท้าอย่างเดียวครับ
ผ่านแน่นอน
ต้องทำใจเวลา ถ้าพี่จะแต้มสิเฮ้แบบโทรศัพท์มันสิปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สี่ต่อห้าครับ อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟ เสิร์ฟหยอด นาวินรับลูกแรกมีดิ้นครับ เอายกห่างครับ นาวินเตะซันแบ็กมา อาร์ตเปิดสวย เอา ยังอยู่ครับ ไม่อยู่แล้วครับ
เป็นไรเป็นไร แต่ว่าปู่ก่อนบ่มาว่าซั่นน่ะ แล้วก็ว่าตอนแรกว่าถ้าปู่ของก่อน เออ มาบ่ทันเห็นว่าบ่ได้มา จั่งใดบุนี่เห็นเขาเจ้าคุยกันว่าจั่งใดบุน่าจะมาทีหลัง
คือว่าสิมาอยู่ เขาว่าสิมาอยู่ตอนนี้อยู่สีคิ้วแล้ววะ
อยู่สี่คิวพู้นน่ะตัวเนี้ยไผสิไปท่า
เขาไปตีไก่ เขาไปตีไก่หัวแต่หัวแต่แล้ว
ลูกหลาย เขาไปตีไก่
เขาไปตีไก่หัวแต่แล้ว
นักกีฬาตะกร้อเรานี่
เออ
หนีบ่พ้นเนาะตะกร้อกับไก่มันก็
แม่นของคู่กันจะตีตีไก่กับตะกร้อ
อ๋อแล้วนี่ ไม่หยังล่ะบัดนี้ โอ้ตะกร้อแล่นเข้า
เอาไม่ไปเคลียร์ว่ามันเคลียร์งู
หน้ากับเช้าวันจันทร์เช้า
สักครู่นะครับตะกร้อเข้าใต้ท้องรถครับ เก็บยากนิดนึงครับ
โอ้ยมาหลายมื้อแล้วเด้
แต้มห้าต่อสี่ครับ นาวินเป็นฝ่ายเสิร์ฟบ้างครับ ก็นาวินเสิร์ฟไม่ข้ามครับ
อยากมาอยู่เดียวก็มีอันเรียนหนึ่งกู้หนึ่งถึงปะถึงปีหน้าผมยังว่า
อาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟสี่ต่อห้าครับ
สวยจังเลย
เสิร์ฟเข้ากลางบูธเปิดสวย ยกมาอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ต้องยอมครับ
รับต่อห้าหนึ่งให้ลองสิบบาทเอ้า
พี่ว่าพี่ว่าลองเจ็ดบาท แซกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับห้าต่อสี่เสิร์ฟมาอาร์ตเปิดมีดิ้นนิดนึงครับต้องยกเตะหลังคอนแล้วครับ เตะข้ามไปบูธเปิดลูกแรกสวยนาวินมาทำแล้วครับ นาวินเตะมา อาร์ตต้องเตะกลางคอร์ดครับ ลูกลงครับ
เอาไหมเอาไหมไม่เป็นไร
กรรมการกรรมการคนที่เขาเล่นสองพันฝากผมครับ
นี่แหละครับอาร์ตท่าเรือครับที่ได้แชมป์ไทย พี บี เอส เมื่อปีที่แล้วครับ ตอนนั้นเจ้าอาร์ตท่าเรือจับคู่กับเจ้าปักครับ ปักทอบอครับ อาร์ตเสิร์ฟไป ยังอยู่ครับยกมาซันแบ็ก อือหือเจ้าแซกซันแบ็กสวยงามครับ ฝั่งเจ้าบ้านยังนำอยู่ห้าต่อสี่ครับ แซกเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับลากไปสวยครับ อือหือลูกแรกรับไม่ดีครับลูกสองเข้าจุดครับอย่างนี้ต้องเตะแล้วครับ แต้มสี่ต่อห้าครับอาร์ตท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาร์ตท่าเรือเสิร์ฟกระแทกไป ลุกออกครับ
แรงเยอะแรงยังเยอะยังไม่หมด ล็อกเอา ล็อกเอาล็อกเอา
ขานอกมีไล่คาถาด้วยครับ แซกเสิร์ฟมาหยอดโอ้ยนิดเดียวครับไม่ข้ามครับ โดนแถบขาวเด้งกลับคืนครับ ไม่ยอมพลิกเน็ตครับ อาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับสี่ต่อห้าครับ อาเสิร์ฟกระแทกไปนาวินเปิดสวย ยกมาห่างครับเจ้าแซกต้องแก้ไขไม่ข้ามครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่ห้าเท่าครับ ห้าเท่าครับอาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาเสิร์ฟกระแทกไปเจ้าบุ๊ทเปิดสวย ยกมาสวยงามครับจากนี้ก็ไม่เหลือครับ ถ้ายกได้ก็เตะได้เหมือนกันครับฝั่งสามคนครับ แต้มห้าเท่าครับ แซกเป็นฝ่ายเสิร์ฟเสิร์ฟไล่ขวามาลูกออกไปเยอะครับ
อืม
อาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับห้าเท่าครับ
แต้มเสมอครับห้าต่อห้า
นาวินรับสบายครับยกมาอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ เกือบไม่ข้ามเหมือนกันครับ
ยังอยู่ครับ
บุตรเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ห้าต่อห้าครับ
บุตรเสิร์ฟมาอาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ลากไปล้นหรือเปล่าครับโอ้โหยังตามไปเวอร์ได้ครับ
นี้ต้องบอก ฝีมือจริงๆครับลูกนี้ คือลูกมันเล่นยากแล้วนะครับได้แค่เขี่ยนะครับแต่เขี่ย ดีมาก
แต้มยังอยู่ที่ห้าเท่าครับ อาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ห้าต่อห้าครับ
อาท่าเรือเสิร์ฟไปนาวินเปิดสวยครับ ยกมาค่อนข้างห่างครับเตะมาอาร์ตมีเซครับยังอยู่โอ้โหไม่อยู่แล้วครับ
พี่อ้วนไม่ยกเก้าอี้หลบเลยอ่ะ
แต้มห้าเท่าครับบุตรเสิร์ฟยอดมาอาร์ตเปิดสวย ยกสั้นแบ็ค เจ้าแซกเกี่ยวโอ้โหไม่อยู่ครับ
ฝั่งเจ้าอาร์ตนี่มีน้ำ
เกือบโดนเกี่ยวเหมือนกันครับเจ้าอาร์ตครับ
ทำให้จังหวะรับฝั่งเจ้าบ้านนี่รับยาก
อาร์ตท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟแต้มห้าเท่าครับ
ยังอยู่ห้าต่อห้า
เสิร์ฟไปนาวินเปิดไม่ดีเท่าไหร่ยังยกเข้ามาได้ครับอือ สวยงามครับ
ไปได้ดีครับเจ้าแซก
ยังเอาตัวรอดได้ครับ แต้มห้าเท่าครับบูทเสิร์ฟมาอาร์ตเปิดสวย อย่างนี้ก็โดนดีครับอืม แต่ช่วง ปล่อยแต้มนี้ไม่ขึ้นเตะนะครับ ดึงจนได้ราคาครับ เก่าจริงๆครับเจ้าอาร์ตครับ แต้มห้าเท่าครับอาร์ตท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ที่ห้าต่อห้าครับ
อาร์ตเสิร์ฟเข้ากลางไปนาวินเปิดสวยยกมาอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ ยังล็อกกันอยู่ที่ห้าเท่าครับ เจ้าบ้านเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ห้าต่อห้าครับเปลี่ยน
เสิร์ฟมา อาร์ตรับสบายครับนี่แหละครับลูกถนัดของเจ้าอาร์ตครับ
แก้วออกมาแล้วเว้ย
แต้มยังอยู่ที่ห้าเท่าครับ อาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ห้าต่อห้า
อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟไปเจ้าบุ๊ทเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยังยกมาได้ อือหือเจ้าแซกก็เอาตัวรอดได้ครับ เกือบโดนเกี่ยวเหมือนกันครับ ห้าเท่าครับ แซกเสิร์ฟหยอดมาอาร์ตเอามีดิ้นครับแต่ยังอยู่ครับโอ้โห รับลูกแรกไม่ดีนะครับลูกสองยังเอาตัวรอดได้ครับ
ลูกสองเข้ามาหน้าเน็ตได้นะครับเจ้าอาร์ตแต่ว่าจังหวะการทำลูกเล่นลูกนี่ แน่นอนจริงๆ
แต้มห้าเท่าครับ
ห้าต่อห้านะครับ
อาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
แต้มห้าห้านี่ล็อกกันนานแล้ว
เจ้าบุ๊ทเปิดดีครับ
กับลูกนี้นาวิน
นาวินโอ้ยเปิดล้นอย่างนี้ก็โดนดีครับ ระเบิดดีครับโอ้โห เอาละครับอาร์ทท่าเรือขึ้นนำเป็นครั้งแรกครับ
จังหวะการรับหลังเท้า หนึ่งสองที่ทำนี่บอกว่าเจ้าอาร์ต
แต้มหกต่อห้าครับอาร์ทท่าเรือเสิร์ฟครับ
ขึ้นนำครับหกต่อห้า
อาร์ตเสิร์ฟเข้ากลางไป ยกมาอย่างนี้จะเหลือแล้วครับโอ้โห เจ้าแซก โฆษณาเน็ตครับ อาร์ตหนีไปเป็นเจ็ดต่อห้าครับเจ็ดแต้มเปลี่ยนข้างครับ แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ แต้มเจ็ดต่อห้าครับอาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
นี้อาร์ทท่าเรือนี่นำเจ็ดต่อห้า เปลี่ยนข้างครับไม่ครึ่งทาง
อาร์ทท่าเรือเสิร์ฟหยอดมาเจ้าแซกเปิดสวย นาวินยกอย่างนี้ไม่เหลือครับ
สำคัญว่าเวลาจังหวะลูกสอง เนื่องจากว่าใช้หลังเท้า
นาวินเป็นฝ่ายเสิร์ฟ นี่แหละครับนาวินน้อยครับ ถือว่าเป็นนักตะกร้อเดี่ยวฝีมือดีอีกคนหนึ่งครับสำหรับเจ้านาวินครับ ห้าต่อเจ็ดครับ
เจ้าบ้าน
นาวินน้อยเสิร์ฟไป อาร์ตหลุดครับ
ครับอาร์ต
แต่ถือว่าไล่สายสุดได้ดีครับ
อาร์ตก็มีหลุดให้เห็นเหมือนกันนะครับ
พอเปลี่ยนข้าง ได้ขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับสำหรับเจ้าบ้านครับ ไล่มาเป็นหกต่อเจ็ดครับ แต้มยังคู่ขี้สูสีกันอยู่ครับ
ไปเสิร์ฟต่อเนื่องครับนาวิน
นาวินเสิร์ฟไปที่เดิมครับ
ดีดไปข้าง
อาร์ตเอาหลุดอีกแล้วครับ
แต้มแล้วครับ ดีดเข้าหน้าซ้ายนะครับ
หลุดสองแต้มติดครับ
เอียงรับขวานะครับหลุดไปสองลูกครับ
เอาละครับแต้มอยู่ที่เจ็ดเท่าครับ จังหวะอาร์ท่าเรือก็มีหลุดให้เห็นเหมือนกันครับ
ข้างนี่เจ้าบ้าน
จังหวะยืนคนเดียวนี่ช่องว่างค่อนข้างเยอะนะครับ แต้มเจ็ดเท่าครับนาวินเสิร์ฟ
นาวินตรงไหนเข้าหน้าซ้าย
ไปที่เดิมครับอาร์ตเปิดได้ครับ
ครับลูกนี้ไม่หลงแล้วครับดีด
ยกมาต้องแก้ไขครับ นาวินเปิดหลังเท้าได้ครับยกไป โอ้โหเจ้าแซกตามไปเวอร์ได้ครับ
ช่วยกันได้ดีครับฝั่งสามคน
อ่าแล้วครับพอเปลี่ยนแดนมาแล้วได้มาถึงสามแต้มครับ
ขยับที่สามแต้มต่อเนื่องครับของเจ้าบ้าน
แต้มแปดต่อเจ็ดครับ เจ้าบ้านขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
แล้วนะครับเป็นแปดต่อเจ็ด
นาวินน้อยเสิร์ฟไปที่เดิมอาร์ตเปิดได้ครับยกมาอย่างนี้ โอ้โหอาร์ตเตะประคองไม่ข้ามครับ พอเปลี่ยนข้างแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ หนีไปเป็นเก้าต่อเจ็ดครับ
อาร์ตนี่เล่นทุกวันนะครับ
ได้สี่แต้มรวดครับ
ทุกวันทำให้ร่าง
แม้ระดับอาร์ตท่าเรือไม่น่ามีหลุดถึงสี่แต้มครับ
เปลี่ยนข้างนี่แต้มหยุดยาวเลยครับสามสี่แต้ม
นาวินน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เก้าต่อเจ็ดครับ
ได้เสิร์ฟต่อเนื่องครับนาวินเก้าต่อ
นาวินน้อยเสิร์ฟไปที่เดิมอาร์ตเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับยกมาแก้ไขมาโดนหรือเปล่าครับลูกนี้ครับ
ดีเข้าหน้าซ้าย
แซกหยอดเบาๆครับสวยงามครับ
กันดีครับแก้ไขดีมากครับเจ้าแซกลูกนี้
เอ้เจ้าแซกกล้าหยอดครับ
ต้องไปหลังหรือว่าหยอดเท่านั้นนะครับโอ้แต่บอกว่าเจ้าแซกนี่
หนีไปเป็นสิบต่อเจ็ดครับ
สิบสามแต้มนะครับ
สิบต่อเจ็ดครับนาวินน้อยเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ดีเข้าหน้าซ้าย
เสิร์ฟไปที่เดิมลุกออกครับนิดเดียวครับ
ออกโอ้โห
ออกนิดเดียวจริงๆครับ
เสิร์ฟต่อเนื่องนี้ได้สามสี่ลูกรวดนะครับ
เจ้าอาร์ตกล้าเช็คออกครับลูกเมื่อสักครู่ครับ ถ้าเช็คออกพลาดนี่เป็นเรื่องครับ
เจ้าอาร์ตนี่ยังไงครับ
เจ็ดต่อสิบครับ
เจ็ดต่อสิบครับ
อาร์ตท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อาร์ตเสิร์ฟกระแทกมาลูกออกครับ นะไอ้กบ ไปขอยาสูบเพื่อนอีกแล้ว สวัสดีครับ ขอยาสูบเพื่อนอีกเหรอ สิบต่อเจ็ด
ต่อเจ็ดครับ ดีดโอ้โหลูกนี้
ถามว่าขอกี่คนดีกว่า
มาครับเจ็ดต่อสิบ
อาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เจ็ดต่อสิบครับ เสิร์ฟมาครับนาเวียนเปิดหลังเท้าสวย ยกห่างครับเจ้าแซกแก้ไข
แก้ไข
อย่างนี้โดนหรือเปล่าครับอย่างนี้ก็ระเบิดดีครับ ไล่มาเป็นแปดต่อสิบครับ
ข้ามเบาๆหรือว่าง่ายๆนี่โดน โดนแน่นอนครับเจ้าอาร์ตนี่ไม่มีพลาดนะครับลูกง่ายๆ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
แปดต่อสิบครับ
ยังไงก็อย่าลืมฝากเพื่อนๆนะครับ
อาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
บอยสารตะกร้อบ้านๆด้วยนะครับ
นาเวียนเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ยังยกได้ครับ
ครับเวลาลงคลิป
โอ้โหเจ้าแซกแก้ไขได้ดีครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ตอนนี้เจ้าบ้าน ยังนำอยู่
สิบต่อแปดครับแซกเสิร์ฟ
แซกปั่นหน้าซ้าย
อาร์ตเปิดไม่ดีครับ
ช่องไม่
ลากห่างครับ
ไกลแล้วครับ
เอาเจ้าอาร์ตเตะติดเน็ตครับ คือตอนนี้เหมือนทางเจ้าบ้านเห็นจุดอ่อนของเจ้าอาร์ตเลยนะครับว่าจังหวะเสิร์ฟไปซ้ายเจ้าอาร์ตเปิดลูกแรกได้ไม่ดีครับ ฝั่งเจ้าบ้านหนีไปเป็นสิบเอ็ดต่อเจ็ดครับ
เจ้าบ้านนี่ขยับแต้มขึ้นไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ สิบเอ็ดต่อแปดครับ
สิบเอ็ดแปดเข้าหน้า
แซกเสิร์ฟพลิกเน็ตสวยงามครับเหลือลูกเดียวเกมแล้วครับ
เสิร์ฟดีมากครับ
อือหือถือว่าเจ้าแซกกล้าเสิร์ฟครับลูกนี้ครับ
ต้องบอกว่าวัดลูกเสิร์ฟครับลูกนี้พลิกหัวเน็ตลงสวยงามครับแซก ทิศทางมันได้
ลูกเดียวเกมครับ
แต่ลูกนี้ก็คงจะลง
สิบสองต่อแปดครับ
สิบสองแล้วครับแต้มเดียวครับ สิบสองแปดครับ
แซกสายสามเสิร์ฟไปพลิกเน็ตยังอยู่ครับ อาร์ตต้องเตะไกลครับโอ้โห ลูกนี้เจ้าอาร์ตเตะกลางคอร์ตเลยนะครับ
ยังไม่ยอมครับยังอยู่ครับเจ้าอาร์ต
ยังเอาตัวรอดได้ครับ
มึงมีบุญแล้วได้เตะกับทีมชาติไอ้น้อง
ถ้าชนะได้ไปเจอใครต่อ
ออฟราชวิถี
<laughs>
สี่หัวสี่แปรออฟคนเดียว
เขา
ต่อสามหนึ่งไงสี่หัว
เขาไม่ดีครับ
มาครับแปดสิบสองครับอาร์ต
แปดต่อสิบสองครับอาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ตกเป็นรอง
เสิร์ฟหยอดมานาวินรับได้ครับยกอย่างนี้จะเหลือแล้วครับ
รับ โอ้ลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับเจ้าแซค
ไม่จังหวะเจ้าอาร์ตเสิร์ฟเจาะค่อนข้างยากครับ
คือมองไป
เพราะว่ายืนกันเต็มสนามครับ
เล่นกันง่ายนะครับเนื่องจากว่าแต้มขึ้นนำด้วย
สิบสองต่อแปดครับลูกเดียวเกมครับนาวินเสิร์ฟไปเข้ากลางอาร์ตยังเปิดได้ครับยกมาอย่างนี้ อือหือ ยังเอาตัวรอดได้ครับ
ยังอยู่ครับเจ้าอาร์ต
มึงดูลูกพี่มึงดิเนี่ยหลังเท้ามึงเห็นเนี่ยไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
ต้องให้เกี่ยวให้ดูหรือไงตะก็
โปกบโปกบคุณเป็นคนเดียวที่ชนะได้ตะดังรองอ่ะ
มงหนักๆหน่อยตะก็
พี่กบ
<laughs>
ต่อไปเอาจอนท่าเรือมาเตะไหมจอนท่าเรือ
แปดต่อสิบสองครับอาร์ทท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ยังได้เสิร์ฟอาร์ต
เสิร์ฟมาบุตรเปิดสวย ยกอย่างนี้จะเหลือแล้วครับโอ้โห
นี่ถ้ามันมั่นใจไอ้แจ็คถ้ามันมั่นใจจะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถ้าเล่นมั่นใจจะเป็นแบบนี้แล้วก็
ไอ้กบไอ้กบบุตรนี่อายุเท่าไหร่
สิบหกปีครึ่ง
ฮะ
สิบหกปี
อีกเครื่องนึงไม่ใช่
มีหมอยอะไรหมอยโป้งอะไร
อ่ะ
ชักว่าวหมดแล้ว
เจ้าบุตรใส่เสื้อสีแดงนี้อายุเพียงสิบหกปีนะครับถือว่าเป็นดาวรุ่งของทางค่าย
สองแปดครับแต้มเดียวครับ
อือ
น้องหลังเท้าหลังเท้าเสือช่วย
ข้ามครับ
เจ้าบุตรนี่ถือว่าเป็นดาวรุ่งตัวยกนะครับตัวชงนะครับ ของทางค่ายพุทธมณฑลครับ
เกมได้ต้องรีบเกมนะครับเจ้าบ้าน
แปดต่อสิบสองครับ
นะครับแปดสิบสอง
อาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟ
ดูอาร์ตเสิร์ฟไปไหนครับ
อาร์ตเสิร์ฟมาไม่ข้ามครับ
ข้ามครับ
ตอนนี้เจ้าอาร์ตต้องเสิร์ฟวัดแล้วครับ
มันก็จะกดดันหน่อยนะครับเนื่องจากว่าแต้มนี่ตอนนี้ฝั่งเจ้าบ้านขึ้นนำ
เฮ้ย
มาครับเหลี่ยมหากินนะครับเหลี่ยมนี้ของนาวินดีด
ไอ้วินพี่บูธรอพี่บูธรออยู่
นี่แหละครับ
ซ้าย
นาวินมาเสิร์ฟเหลี่ยมเดิมครับเหลี่ยมที่เคยได้แต้มครับ
หลายแต้มนะครับ
สิบสองต่อแปดครับ
สองแปดครับ
นาวินไปเหลี่ยมเดิมหรือเปล่า ไปเหลี่ยมเดิมครับแต่ไม่ข้ามครับ
ข้ามครับ
ก็เสิร์ฟยาวๆไปเหลี่ยมเก่าไหมเขาจับลูกแรกบ่ดีไหม
เป๋หลายลูกนะ
ครับลูกแรกบ่ดี
มาครับ ปล่อยไว้นานไม่ดีแน่นอนครับฝั่งเจ้าบ้าน
ไปต่อสิบสองครับอาร์ท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
แปดสิบสองครับไปไหนครับอาร์ต เจาะช่องไหนดี
อาร์ตเสิร์ฟมานาเวียนเปิด
ไปเลี้ยงไหมน้องเลี้ยงเมียไป
ครับ
โอ้ยกอย่างนี้ไม่เหลือครับ อ่าแล้วครับฝั่งทางเจ้าบ้านเริ่มมั่นใจขึ้นมาเยอะครับหลังจากขึ้นแท่นครับ
พ่อมึงไม่ไม่พ่อมึงไม่ได้จำนำหมูแล้ว
เปลี่ยนคนเสิร์ฟบ้างครับเป็นเจ้าแซคครับ แซคสายสามเสิร์ฟไล่ขวาโอ้โหเหลือลูกเดียวเกมนี้เสิร์ฟเสียไปเยอะแล้วครับ เจ้าตัวฝั่งเจ้าแซคก็กะเสิร์ฟวัดเส้นเลยครับ
ตอนนี้โค้ชเรียกติวนะครับโค้ชว่าให้เสิร์ฟไปมุมไหนครับตอนนี้โค้ชบอก
อาท่าเรือเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับแต้มแปดต่อสิบสองครับ แข่งขันกันที่สิบสามแต้มไม่มีดิวนะครับ
แปดสิบสองครับ
อาท่าเรือเสิร์ฟ ลูกออกครับ
ออก
เช็คดีๆเช็คให้ดีๆ สี่รอบสี่รอบเบลเซียวอีกสองครับ เออทำไปแล้วเสิร์ฟแล้วไม่ต้องยุ่งเขาเสิร์ฟ
วินวินวินยืนเต็มเลยนะเดี๋ยววิ่ง
วินเต็มเลยไม่ต้องไปยุ่งเขา
สิบสองต่อแปดครับ แซก เสิร์ฟ
สองแปดครับเอาลูก
อาร์ตเปิดมีดิ้นครับ
นิดนึงครับข้างเข้าไกลนะครับ
โอ้โหไม่ทันแล้วครับจบเกมครับ สรุปผลการแข่งขันครับ
เจ้าบ้านก็
ฝั่งเจ้าบ้านเอาชนะไปได้ด้วยด้วยสกอร์สิบสามต่อแปดครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ
ลูกปล่อยอันนี้ผลว่า
เนี่ย ปล่อยแต่อะไร